สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Nana นะครับในตำแหน่งของเลนกลางนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Nana ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Nana นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Nana ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Nana ได้นะครับนั่นก็คือแฟนนีนะก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวละครแฟนนีเนี่ยเป็นตัวละครที่มีทั้งความเร็วนะครับแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะแล้วเรื่องการล้วงการเข้าถึงตัวเนี่ยแฟนนีทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับบวกกับตัวละคร Nana เนี่ยเป็นตัวละครที่ขาตายนะทำให้หนีจากแฟนนีได้ยากนะถึงแม้ว่าจะมี passive นะครับที่เอาไว้ช่วย Nana ในการเอาตัวรอดได้นะแต่ก็ยังไม่มากพอนะครับที่จะเอาไว้หนีแฟนนีนะเพราะต่อให้เราเสีย passive ไปแล้วนะครับแฟนนีก็ยังสามารถบินมาเอาเราต่อได้นะหรือก็คือมีสองชีวิตก็ยังรอดยากนะครับและด้วยความที่แฟนนีเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเร็วนะครับทำให้ Nana เนี่ยใช้ skill ให้โดนแฟนนีได้ค่อนข้างลำบากนะครับและยิ่งถ้าเจอคนเล่นเก่งๆนี่บินอย่างไวนะครับ skill เรากว่าจะไปถึงนะถ้าไม่วางดักนี่โอกาสที่จะโดนก็น้อยนะ ตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Nana ได้นะครับนั่นก็คือคากุระนะเพราะว่าตัวละครคากุระนะครับมี skill สองนะครับที่สามารถล้าง ซี ซี ได้นะครับทำให้ตัวละครคากุระเนี่ยไม่ค่อยกลัวการโดน Nana เปิดนะครับเพราะถึงแม้ว่าจะโดนเปิดเนี่ยเราก็สามารถที่จะล้างออกมาได้นะครับทำให้คากุระเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่ทำให้ Nana เนี่ยเล่นยากนะเพราะว่าต่อให้ ซี ซี โดนนะก็ไม่กล้าที่จะ ulti combo ต่อนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ที่คากุระเขาจะล่อ ulti เรานะพอเราจ่าย ulti เสร็จเขาก็ skill สองล้างออกไปนะครับแถมตัวละครคากุระเนี่ยก็ยังสามารถเอาไว้ล้วง Nana ได้อีกนะครับและเป็นตัวละครที่พลิ้วกว่า Nana ด้วยนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Nana ได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Nana นะครับไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกนะโล่แห่งอาเทนาเกราะชั่วช่วงสะเก็ดดาวมฤตยู ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Nana ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกัน Nana นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็ไม่อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตอนนี้เราน่าจะเล่นยากพอสมควรนะเพราะว่ามีทั้งจอยแล้วก็เซเลน่าด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่า Nana เนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับถึงแม้จะขาตายนะแต่ก็ยังมี passive นะครับที่สามารถเอาตัวรอดได้นะแถม ซี ซี เขาก็มีนะครับ Nana ตอนนี้เราต้องคอยโฟกัสเซเลน่าเอาไว้นะเพราะว่าไม่งั้นมีสิทธิ์ที่เราจะเสีย passive หรือว่าโดนปิดได้ง่ายๆนะครับแถมตอนนี้ผมไม่ได้เอา spell มาเป็นล้างด้วยนะเอามาเป็น flicker นะครับ แล้วนาธานเล่นลึกไม่รู้ว่ามี roam เขาอยู่หรือเปล่านะถึงกล้าเล่นขนาดนี้นะครับ ฟิกเอาเลยแล้วกันนะ ฟอรินเขาไม่อยู่ซะด้วยนะครับ อาจารย์เราน่าจะแย่งหินได้นะครับ
にゃー、怖いのは嫌いにゃー。
จอยอยู่บัฟส้มนะ จอยใช้ฟาร์ม การคาจาล้านนะ แล้วก็มาดักแบบเนียนๆครับ ส่วนไอเทมชิ้นแรกเนี่ยผมออกตัดเลือดนะ
アンブッシュには気をつけて。
แต่มุมยังไม่ค่อยดีนะครับ ฟอรินจ่าย spell heal นะ
どうしてシカトするにゃ？ナナのこと。
แต่เพื่อเราไล่ลึกเกินไปหรือเปล่า น่าจะไม่ได้อะไรแล้วครับ ถอยนะ เต่ากำลังจะเกิดนะครับ
芝生、果物、青空、白い雲。
ผมน่าจะเวลสี่พอดีนะคลิปชุดนี้
アップルパイを食べるときが一番幸せ。
ตอนนี้เขารู้แล้วนะครับว่าเรามาเต่า และโฟเวียสเหมือนจะไม่ได้มอง map นะ
ナナをい
เรียบร้อยครับโฟเวียสเราปิด อี เอ็กซ์ พี เขามาก่อนนะ น่าจะเอาเต่าง่ายขึ้นครับ โอ้โห แล้วโดนจอยเข้ามาลาดื้อๆเลยนะ ต้องบอกว่า ซี ซี เราไม่พอนะครับ แล้วเหมือนอีกฝั่งจะลงมากลางกันหมดนะ อ้าว แล้วได้หรือเปล่าฟอริน ดึงโดนอีก เมื่อกี้นาธานเขาล้างออกไปแล้วนะ แต่สุดท้ายโดนดึงอีกรอบ แล้วจอยโผล่ป่า โอ้โห ฟิกเลยนะโฟเวียส โฟเวียสกลับเลนล่างนะครับ เซเลน่ารอปาตันนะ ช่วงต้นเกมยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเราเหลือพื้นที่เล่นน้อยๆเนี่ยเซเลน่าน่ากลัวมากนะครับ ถ้าเดินเหม่อๆนี่ยังไงก็โดนนะ
銀月の森へ。
แล้วนาธานโดนคาจาฟิก ไม่อยากเสียฟิกเลยนะ แต่ดูทรงเขาน่าจะเอาสุดนะครับ จอยมาลึกแล้วนะ โรเจอร์ไม่อยู่นะครับ โรเจอร์ไปล่าง อย่างน้อยก็ได้จอยมานะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะ
は何でも話せる最高の友達にゃ。
ナナが守ってあげるにゃ。
นาธาน ulti นะครับ
今なら力を使いこなせる
ส่วนเซเดน่าพยายามปาจังหวะทีเผลอนะ เต่าจะเกิดอีกรอบแล้วนะ ulti คาจาอีกสองวินะส่วนเราก็พร้อมเล่นนะครับแต่ไม่มี skill สอง
Enemy missing. Okay.
ต้องถอยนะ
エルフは美しいけど、
skill สองไม่โดนครับโฟเวียส
ナナをいじめないで。
สวยครับได้ฟอร์ลินนะแต่จะเล่นต่อยังไงครับ ส่วนเดินบนแลกกันไปนะ มาดู buff ให้เพื่อนสักนิดนึงเซเลน่าน่าจะเข้า buff ต่อครับ แล้วมาแบบมานาไม่มีจอยมาด้วยครับ อาจารย์ยังไม่มี ulti นะ คงได้แต่การครับทำอะไรไม่ได้นะ และ skill สองเรานี่ใช้โดนยากด้วยนะตัวเขาพิวๆนะครับ
自分の力から逃げないで、頑張って使いこなすにゃ。
ตอนนี้เรายังไม่มี passive นะ อาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะครับ เป็นกลางจอยมาวางดักไว้ก่อนครับ ต้องวางดักนะไม่งั้นไม่น่าทัน แล้วเราเสียป้อมบนไปเรียบร้อย ข้างล่างมีจอยมีโฟเวียสนะ ตรงกลางเป็นฟอร์ลินนะครับ นาธานยังอยู่บนนะ
怖いのはナナをいじめないで。
จ่าย spell heal ulti จ่ายครบครับฟอร์ลินแต่คาจาเราเสีย flick นะ โอ้โหแล้วเลนบนเราเสียฮานาบิอีกรอบ นาธานน่าจะเล่นสุดแล้วนะครับ
シカとする
เขาน่าจะเร่งให้ตัวเองเกิดแล้วตอนนี้
ナナのこと嫌いにゃ。
คาจาได้ปูครับจอยเข้า buff ต่อ ตอนนี้โรเจอร์แทบไม่ได้แตะ buff เลยนะ ป้อมบนน่าจะแตกนะครับ
人を見かけで判断しちゃダメにゃ。
ตอนนี้โดนเขาไหลป้อมรัวๆนะ ส่วนเต่าน่าจะต้องปล่อยนะครับ นาธาน ulti ได้ฟอร์ลินมาแต่ข้างล่างโดนนะ ตอนนี้น่าจะเล่นยากแล้วครับ
エルフは美しいけど、
จอย ulti ไปแล้วไปเต่าแล้วนะ
可愛さではバステト族が負けない
ทิ้งดีกว่านะเต่าตัวนี้ไปก็เสี่ยงนะครับ และนาธานเล่นสุด เราเสีย passive นะ
にゃ。
และโรเจอร์ไปเล่นลึกเลยครับ
青空、
มีคนกดยอมแล้วนะตอนนี้
白い雲。
น่าจะการป้องกลางได้นะ โอ้โหโฟเวียส flick และการจะ flick หลบอีกทีไม่ทันนะ กลายเป็นไม่คุ้มเลยครับเมื่อกี้เสีย flick ด้วยนะ โอ้โหนั่นป้อมเรานะเพื่อน นาธานกับโฟเวียสเขาเล่นกันอย่างสุดนะ
Understood. ミニオンをさっさと片付けよう。
ナナが守ってあげるにゃ。今なら力を使いこなせるにゃ。
และจอยตัดบะม่วงไปอีกรอบครับ
自分の力から逃げないで頑張って使いこなすにゃ。
ตังน่าจะเริ่มห่างกันเยอะแล้วนะเรายังไม่ได้ป้อมเขาเลยสักป้อมนะครับ เลนบนจอยดันนะ เขาน่าจะเตรียมเซตเอาหลอดนะครับ
君は何でも話せる
ミニオンをさっさと片付けよう。
友達にゃ。
โอเคครับได้มาป้อมหนึ่งนะ ยังดีที่ได้ป้อมนะ ตอนนี้กลัวจอยพุ่งมานะ
銀月の森へ
และฮานาบิยืนลึกเกินไปหรือเปล่า และเหยียบเจอแถบเซเลน่า วางดัก โอ้โหและเล่นด้วยนะเซเลน่านึกว่าจะไม่เข้านะ จอยจะล้วงครับ โอ้โหจอยไม่ตาย จอยแดนหนีไปแล้วนะ
にゃ
ถ้ามีอันตินี่น่าจะได้นะ อันติมาไม่ทันนะครับ แต่จอยเล่นสุด กะจะเล่นดักกับจอยนะแต่ skill ดักยากเหลือเกินนะครับแถมเราเสีย passive ไปแล้วด้วยนะตอนนี้ ตรงกลางได้ฟอร์ลินมาครับแต่เสียฮานาบินะ
嫌なことは
คลิปเล่นบนมานะ
忘れるにゃ。
และเล่นกลางได้หรือเปล่าจอย เสียโรเจอร์นะจอยไม่ตายด้วยนะครับ
えい。ナナが守ってあげるにゃ。
เดี๋ยวต่อไปผมออกเป็นคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะ
今なら力を使いこなせる
เน้น damage ไปเลยครับ เล่นไหมเซเรน่า รอบนี้เหมือนจะไม่เล่นนะ
にゃ。
หลอดเข้ามาแล้วครับ จอยมาหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่เห็นจอยนะ
どうにか
และจอยแดดมาแล้วครับ โอ้โหมัวแต่จะวาง ulti นะครับ แต่ได้นาธาน โอ้โหจอยแรงเหลือเกิน เมื่อกี้จอยเข้ามาแป๊บเดียวนี่โรเจอร์หายไปเลยนะ damage เวอร์จัด
エルフは美しいけど、可愛さではバステト族が負けないにゃ。
ตอนนี้เซน่าน่ากลัวแล้วนะครับ และคีบเล่นกลางเข้านะ ถ้า skill โดนฟอร์ลินนี่น่าจะได้เลยนะ
自分の力から逃げないで、頑張って使いこなすにゃ。
ดีนะยังได้ฟอร์ลิน จอยไม่เล่นแล้วครับเสียโฟเวียสไปด้วยนะ
アップルパイを食べるとき
ถือว่ายังกันได้นะ
一番幸せ。
ต้องบอกว่าถ้ามีนาธานนี่อาจจะจบไปแล้วนะเมื่อกี้แต่นาธานเขาโดนเพื่อนเราปิดไปก่อนนะ จังหวะนี้ต้องหลอดแล้วครับเขาตายสองนะ โอ้โหฮานาบิโดนนาธานโซโล่นะ นาธานน่าจะดักอยู่นะครับ
えいえい。
เรียบร้อยครับหลอดตัวนี้เข้าคลองเหมือนเดิมนะ ส่วนเราทำอะไรมากไม่ได้นะได้แต่ต้องรอรับนะ โอ้โหเซเลน่าปาตัน โดนจนได้นะ และเล่นบนรอดหรือเปล่า
どうしてシカトするにゃ？ナナのこと嫌いにゃ？
โรเจอร์รอดนะโอเคครับถอยก่อนครับถอยมากันหลอด ส่วนนาธานเจ็บ แต่เพื่อนจับจอยได้ โอเคครับยังได้จอยนะ และโรเจอร์เข้าไปข่วน ฟอรินแข็งนะ ได้มาสามครับไฟนี้ ถือว่าค่อยๆกลับมานะ แต่ป้อมเราดูไม่ดีเลยนะ เหลือน้อยแล้วนะครับป้อมเรา ส่วนป้อมเขานี่ยังเหลือเต็มเลยนะ ต่อไปผมออกมงกุฎดีกว่านะ เอามา save ตัวเองนะครับ อ้าวและฮานาบิได้เซเลน่า แต่เริ่มแรงแล้วฮานาบิโอเวียต้องกลับนะเจ็บเกิน และจอยเข้าหลัง โอเคครับเกือบโดนปิดนะเมื่อกี้กะจะรอจอยแดดนะ โอ้โหยังอุตส่าห์เดินมาเจอนาธานอีกนึกว่าจะรอดแล้วนะ ส่วนผมก็ไม่รู้เป็นไรนะชอบเก็บฟิกเหลือเกินเมื่อกี้ก็ไม่ได้ใช้นะฟิกแต่เพื่อนเราไปเล่นกันอย่างลึกนะ ฮานาบิโดนปิดไปก่อนคนแรก และมุมเราเลยครับตรงนี้ ดีนะที่มาทัน เราเสียสองครับแต่เขาเสียจอย
銀月の森へ遊びに行かにゃい。
นาธานอันติ ต้องจ่ายแล้วนะฟิกเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้อีกนะ แต่โฟเวียเจ็บ เมื่อกี้อันติผิดทางไปนิดนึงนะ ต้องยอมจ่ายครับถ้า late game ไปแล้วนี่ skill หนึ่งเซเดน่าไม่ใช่เบาๆนะครับ
嫌なことは忘れるにゃ。
และเลนล่างคีบเข้านะ
アップルパイを食べると
นาธานได้หลอดไปอีกแล้วนะครับ
幸せ。
แต่เพื่อนได้หรือเปล่า ได้แค่เจ็บครับจอยแต่เราเสียสอง มีคนกดยอมอีกรอบเลยครับ นาธานอันติ เซเลน่าพลาดนะ ห้ามให้หลอดเข้านะครับ อ้าวแล้วฟอรินกดแข็งเฉยฟอรินเจ็บนะ และหลอดเข้าบ้านเรียบร้อย โอ้โหยังรอดนึกว่าแพ้ไปแล้วนะ
えい、にゃー。ナナが守ってあげるにゃ。
โอ้โหป้อมเลือดเหลือนิดเดียว
今なら力を使いこなせるにゃ。
เมื่อกี้นึกว่าโดนนาธานตีจบไปแล้วนะครับเพราะว่าหลอดเข้านะ แต่ป้อมยังไม่แตกนะครับเกมยังไม่จบนะ และฮานาบิเราโดนอีกแล้วครับไปลึกเกินไปนะแล้วฮานาบิขาตายด้วยไงประเด็น ก็เลยหนีค่อนข้างลำบากนะครับ
君は何でも話せる最高の友達にゃ。
จอยอยู่เลนล่างนะ อยากปิดโฟเวียสก่อนเหมือนกันนะแต่กลัว damage ไม่พอนะครับ
エルフは美しいけど、
และจอยเล่นต่อ
可愛さではバステト族が負けないにゃ。
พวกเขานี่เตรียมหลบ ulti ผมเลยนะ
えい、にゃー。
โอ้โหโดนตัน
自分の力から逃げないで、頑張って使いこなすにゃ。
สวยครับโฟเวียสลึกนะอาจาก็เลยจับเลยฮะ นาธาน ulti
ナナをいじ
นาธานเจ็บนะ แล้วเราได้นาธานนะ จออยู่เลนบนนะ โอ้โหคาจาฟิกเร็วไปนิดนึงนะ แต่ยังได้อยู่ และจอยสวนเลยฮะ
ナナをいじめないで。
เกือบได้จอยนะ เมื่อกี้นึกว่าไม่รอดแล้วนะเพิงวอดลอยมา แถมโดนคู่ด้วยนะครับ หลอดเกิด นาธานเขาก็ใกล้จะเกิดเหมือนกันนะ มุมเราไม่ดีเลยนะ
ナナをいじめないで。
ต้องฟรีครับ โอ้โหเกือบตุย แต่เรายังมี passive อยู่นะ
にゃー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 。
เขาต้องการจะจบแล้วนะครับพยายามอย่าให้ creep เข้านะ ได้ก็เกิดนาธานะ โอ้โหแต่ก็ไม่รอดนะครับโดนเพลิงวอดปิดอีกนะ แต่ได้ไหมจอย น่าจะได้หลอดนะครับรอบนี้ แล้วเมื่อกี้ผมลืมเนี่ยนะคือตัวเองเซตก่อเกิดเอาไว้นะครับแต่ลืมสลับของนะ และนาธานเล่นเลยฮะ กดกันกายนะแต่เรา damage เวท เอาฟอร์ลินก่อนครับ เอางี้เราจบได้นะครับเขาตายสาม
エルフは美しいけど、可愛さではバステト族が負け。
ราคาจาฟิกจับโฟเวียสไม่ได้เล่นนะ ตีป้อมเลยเพื่อน และยังจบมาได้นะเกมนี้นึกว่าจะแพ้ตั้งแต่หลอดเข้าป้อมรอบนั้นไปแล้วนะตอนนี้เราเล่นยากก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่า ulti คาจาเนี่ยก็ไม่ได้ cooldown ไวอะไรขนาดนั้นนะครับส่วน skill นาน่านี่ก็ต้องใช้ให้โดนนะถ้าใช้ไม่โดนนี่จอยเล่นสบายครับ ตอนนี้ค่าสิบเอ็ดนะตายสี่แล้วก็ assist สิบห้านะครับ ทำ damage ไป หนึ่งแสนนะตีป้อมไป สองพันเจ็ดร้อย แทงไป เก้าหมื่น นะครับแล้วก็เข้าร่วม fight เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.